สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเรา Hroyrang นะครับผมนะวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องธนาคารธนาคารที่ตัดเงินสามสิบสามบาทหลายรอบมากตัดแล้วตัดอีกตัดเอาให้แบบหลายหกสิบครั้งเลยอะ
ครั้งละสามสิบสามบาทยี่สิบแปดตังค์ทำไมมันต้องเป็นเศษวะ
อืม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่มันเท่ากับหนึ่งร้อย R R S D นะ
อ๋อที่เขาสงสัยว่าไอ้เงินของอะไรเซอร์เบียอัตเตอร์ไบเลยนะเหรอ
อ่าเซอร์เบียเซอร์เบียดีนาเซอร์เบียใช่ใช่
ดีนาเซอร์เบียอืมแสดงว่ามันมันเป็นไอ้ประเทศประเทศเซอร์เบียอาเซอร์ไบจันแต่ว่าไม่รู้ประเทศเดียวกันหรือเปล่าเอ้า
อืมอืม
สรุปแล้วเนี่ยมันดูดไป สามสิบสามจุดสองแปด แล้วมันดูดไปที่นู่นเหรอหรือว่านี่เขาเดาเอาว่าค่าเงินมันเท่ากัน
อ่ะ มันมันอยู่ในข้อความไงลุงตอนแรกอ่ะเราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมแล้วก็อ่านข่าวแล้วคราวนี้เราก็สงสัยเพราะว่าเราน่ะอยากจะรู้ว่าเออทำไมมันตัดไปแค่สามสิบสามจุดสองแปดอ่ะพอเราหาปุ๊บแล้วเราก็ไปดูค่าว่ามันมีอะไรแจ้งเตือนในในในรูปข่าวก็มีนะเออหนึ่งร้อย
อ่า
อาร์ เอส ดี หนึ่งร้อย อาร์ เอส ดี เท่ากับสามสิบสามจุดสองแปดบาท
เออ
อ่ะพอเราหาเสร็จปั๊บแล้วเราก็เฮ้ยแล้วคนที่จะตัดเงินแล้วทำไมต้องไปตัดที่นู่นใช่ไหม
เออ
เออนั่นแหละคือข้อสงสัยที่แบบหลายๆคนก็เกิดคำถามกันมันมีเกิดอะไรธุรกรรมอะไรนะแล้วเขาก็บอกว่า <coughs> เมื่อกี้ลุงอ่านข่าวไปไงบ้างนะที่ลุงไปเจอข่าวล่าสุดวันนี้วันที่สิบเก้าอ่า
เขาเขาตั้งข้อสงสัยไปไงว่าเป็นข้อมูลรั่วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการออกบูธของธนาคารแล้วก็ไปจดรายชื่อจดรายละเอียดเหมือนกับสอบถามเนี่ยแล้วก็มีคนที่สนใจก็เข้ามาอาจจะฝากเงินหรือว่าสอบถามข้อมูลแต่ว่าเขาก็มีจดรายชื่อจดรายละเอียดเอาไว้แล้วก็ไอคนที่มันไปเที่ยวงานบูธนั่นน่ะมีหลายคนอ่ะที่มันโดนไงมันก็เลยสงสัยเฮ้ยกูไปบูธนี่แล้วความลับรั่วไหลหรือเปล่าข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่า
อ่า อืม
ซึ่งถ้าข้อมูลรั่วไหลนะเอาเอาตามสามัญสำนึกธรรมดาเลยนะ
ครับ
ถ้ามันสามารถแฮ็กเข้าไปเอาเงินมึงออกไปได้แม่งจะเอาหาอะไรว่าสามสามจุดแปด
เขาอาจจะทำให้มันเนียนๆเหมือนค่าธุรกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คราวเนี้ยบางคนเนี่ยมันโดนไปหกสิบครั้งซึ่งมันไม่ปกติ
แล้วแล้วแล้วมึงเนียนไหมหกสิบครั้งอ่ะ
มันก็ไม่เนียนไงนาทีนาทีละครั้ง
ใช่ไหมโทรศัพท์เราอยู่ดีๆมันก็ดังตุ้งดังตุ้งดังตุ้งหกสิบครั้งรัว
อ่าใช่อ่าหลังจากที่ว่าเราพยายามดูแล้วนะถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่สิบคนมันคงไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ๆมันเกิดขึ้นเยอะไหม
ผมไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้คือเราไม่รู้
เห็นเห็นเขาว่าประมาณสองสามร้อยคนแต่ว่ามันยังไม่มีใครยืนยันจำนวนคนที่ชัดเจน
อ่า มี ใช่ยังยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนที่ออกมานะตอนเนี้ยว่ามีกี่คน
แต่ที่มีโชว์กันอยู่ไม่กี่คนนะนะที่เขาเอามาโชว์อ่ะ
ใช่ใช่นะแล้วก็มีแอนด้าก็โพสต์ถามว่ามีใครโดนเหตุการณ์แบบนี้มั่งอ่าแล้ว
Drama-addict
อ่า
ก็มีคนก็มาตอบว่าแม่ผมก็โดนครับโดนไปครั้งหนึ่งมีคนนั้นโดนคนนี้โดนก็อยู่ในคอมเมนต์ตรงนั้นแหละ
เออก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นยังไงแล้วคนที่ดูอยู่ดูคลิปเราอยู่เนี่ยโดนกันมั้งหรือเปล่า
โดนโดนโดนกันไปหรือเปล่านะเราก็อยากจะรู้ไงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วลุงตอนแรกที่เราคุยกันนะมันเป็นทฤษฎีการทดสอบระบบเหรอลุง
เออ กูนึกถึงไอ้นี่ไงเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยไอ้สรรพากรอ่ะสงสัยแม่งจ้างเอาซอสเอาซอสคนเดียวกันเปล่าวะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นความลับอืม
เออไอ้ห่าวันนั่นก็ปล่อยให้เขาเถียงกันต้องนานสักพักสักพักหนึ่งค่อยมาออกออกมาบอกทดสอบระบบมึงน่าจะบอกไปก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดการผิดพลาดเนี่ยเราทดสอบระบบนะไม่ต้องตกใจ
อืมอ่าส่วนเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นวงกว้างในในระดับหนึ่งนะเพราะว่า
เออ
เอ่อคนหลายๆคนที่อยู่ใน Facebook ก็มีหลายคนที่แบบว่าเออผมโดนผมโดนผมโดนบางคนก็มีแคปรูปส่งมาให้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มี Drama-addict ก็มาบอกว่าเออเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะลุงลุงเนี่ยพอได้อ่านไหม
ใช่ ของของ Drama-addict ใช่ไหมเขาเขาก็ยังสงสัยว่ามันข้อมูลรั่วแบบจากทางไหนมันก็แบบทุกคนก็ไม่ยังไม่
อ่า
get อะเดากันไปเดากันมาส่วนใหญ่แล้วจะเดาว่าข้อมูลรั่วแล้วบางคนก็บอกว่าโดนแฮ็กก็คือข้อมูลรั่วแล้วโดนแฮ็กแต่คราวนี้จากสามัญสำนึกถ้ามันอุตส่าห์แฮ็กเข้ามาเอาไปทำบ้าอะไร
ข้อมูลรั่ว
สามสิบสามจุดสองแปด
เฮ้ยมันต้องการทำให้มันยูนิค
หรือว่ามันมีมันมีช่องว่างของของเทคนิคของระบบว่าถ้าเขาถ้าเกิดว่ามันออกไปทีละ สามสิบสามจุดสองแปด เนี่ยมันมันออกได้เท่านั้นของระบบมันมีช่องว่างโดยที่เราไม่รู้ว่าระบบเนี้ยมันมีช่องว่างตรงไหน
เออเออใช่ใช่อันนี้เราก็นั่งคิดกันว่าเออมันหนึ่งร้อย อาร์ เอส บี เอ อาร์ เอส ดี หนึ่งร้อยเซอร์เบียแล้วทำไมต้องเป็นยอดนี้หรือว่าคนทำมันอยู่เซอร์เบีย
มัน อาจจะใช่แต่ก็ยังยังมั่นใจว่าอันนี้คิดเองเลยนะคิดว่า
เออ
แม่งต้องเป็นการทดสอบระบบแล้วธนาคารนะมันไม่รู้ก็สงอย่างที่ถ้าเกิดว่าข้อมูลมึงรั่วแล้วคนแฮกอ่ะมันจะแฮกบ้าแล้วทำไมแฮกแค่หกสิบครั้งสมมุติว่ามันออกได้ทีละ สามสิบสามจุดสองแปด มันน่าจะเอาแบบวงกว้างไปให้เยอะเลย
ก็หกสิบครั้งแล้วก็พอนั้นแล้วก็เลยระงับได้พอดีเหรอก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนจากธนาคารนะ
ไม่ได้ระงับ ธนาคารก็ไม่ได้ระงับธนาคารมันยังไม่รู้เลยว่ามันจะทำยังไงกับเรื่องนี้รู้แต่ว่าเออเดี๋ยวขอสอบสวนภายในห้าวันแล้วก็ยินดีคืนเงินถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้ใช้เองเขาคิดอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขายังยืนยันเหรอ
ยินดีคืนเงิน ฮะเขายืนยันมา
ตอนแรกอะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมหามานะหาข้อมูลมาเขาบอกว่าไอเนี่ยเป็นการทำธุรกรรมโดยตัวลูกค้าเอง
ไออันนั้นอ่ะมันเป็นข้อมูลของไอ้คนให้ข้อมูลของธนาคารอ่ะที่มันก็จะทิ้งทิ้งติ่งไว้เพื่อไม่ไม่ยอมรับผิดชอบอันนี้มันจะโจนไว้ก่อนแต่แล้วตอนหลังเนี่ยมันเขาก็มีออกมาพูดอีกว่าเขายินดีคืนเงินให้ภายในห้าวันขอสอบสวนก่อนแล้วแต่ถ้าสอบสวนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของลูกค้าเองเนี่ยเขาจะคืนมึงก็ยังหมายถึงว่ามึงจะโยนให้ลูกค้าอยู่ดีเสร็จแล้วเมื่อตอนเย็นนี้ก็มีประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศออกมาบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบังคับให้ทุกธนาคารชี้แจงกับลูกค้าให้ลูกค้ารับผิดชอบตัวเอง
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวบังคับให้ชี้แจง
เออ เออให้
ไม่ได้บังคับให้ชดใช้
เออให้ธนาคารชี้แจงให้ลูกค้ารับผิดชอบตัวเอง
ขอบคุณนะอุตส่าห์มาแจ้งเตือนกันขนาดเนี้ยเราก็ซาบซึ้งน้ำตาสิไหล
ซึ่งในประเทศไทยแล้วเนี่ยกฎอะไรกฎหมายควบคุมธนาคารแบบหลายๆกฎเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ได้ควบคุมอะไรเลยปล่อยให้ธนาคารไม่ทำอะไรตามใจใช่ไหม
น่าเชื่อถือไงลุงมันน่าเชื่อถือ
เออแล้วเรื่องนี้น่ะคำตอบที่ชัดเจนก็ยังไม่ได้แม่งบอกอีกห้าวันแล้วถ้าเกิดว่าธนาคารน่ะมันมันโดนสมมติว่าเกิดการรั่วไหลมีมีใครมาแฮ็กเนี่ยธนาคารต้องรู้เลยใช่ป่ะที่มันอุบอิบอุบอิบอุบอิบเนี่ยแสดงว่ามันเป็นรูรั่ว
เออมันต้องรู้ ธนาคารมันเป็นระบบที่ยิ่งใหญ่มากใครๆก็รู้ไม่เชื่อนะเราไปถามในอาร์มก็ได้ธนาคารนะครับมีระบบไหน
เฮ้ย <laughs> <laughs> ระบบแม่งก็ทิ้งต้องเลย
เออ
เออบอกว่าไงในอาร์มบอกว่าว่าไง
เออในอาร์มไม่ได้บอกผมบอกว่าเราเคยคุยกันเรื่องเนี้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเอาอ้างอิงข้อมูลของในอาร์มไงในการทำดิจิตอลบล็อกเชนอะไรสักอย่างอะเออ
อ๋อ ตอนนั้นน่ะธนาคารก็ไม่มาให้คำตอบที่ชัดเจนไอ้ไม่ไอ้เรื่องสายชาร์จนั่นก็กว่าจะรู้เรื่องน่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญทางคอมมาพูดแต่ว่าอันนั้นน่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวธนาคารใช่ไหมเรื่องสายชาร์จดูดเงินน่ะตกลงแล้วมั่วนิ่มเสร็จแล้วที่ตอนหลังมันมีคนที่บอกว่าเป็นอดีต
ใช่ อ่า
call center
เออ
บอกแล้วมันมีไอ้คนฝ่ายสินเชื่อของธนาคารขายข้อมูล
อืม
ใช่ป่ะหกพันพันหกร้อยไอ้สิบหกล้านข้อมูลใช่ป่ะ
สิบหกล้านข้อมูลใช่ไหม
เออ เออแล้วแล้วเขาเขาได้เงินไปเพิ่มไปอีกเดือนละหลายหมื่นเกือบแสนแล้วแล้วคราวเนี้ยไอ้ไอ้ call center น่ะแม่งก็ออกมาจังหวะใกล้ๆกันเลยอะ
เออ
แล้วแล้วแม่งก็บอกว่าเนี่ยเขามีวิธีใหม่สามารถที่จะโทรมาถามเราแล้วก็จะดูดข้อมูลได้เลย
สองนาทีดูดเงิน
เออเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่ามันถามเลขที่บัญชีแล้วก็ถามเลขเลขสิบสามตัวของเราอ่ะมันมันจะถามทำหาอะไรในเมื่อถ้ามันได้ข้อมูลจากไอ้สินเชื่อไปแล้วแม่งได้ข้อมูลไปครบแล้วเนี่ยแม่งดูดเงินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยไม่ดีกว่าดูดจวบจวบจวบเลยไม่ไม่ต้องมาถามเราไหม
ครับ ก็บอกแล้วว่าเหตุการณ์เนี้ยทำไมคนหลายๆคนไม่กรองข่าวในอาร์มเขาก็บอกผมก็สงสัยอยู่นะว่ามันดูดไปได้ยังไงแต่ว่าเราก็หรือว่ามันมีจริงๆวะไอ้ความที่แบบเอ๊ะเอ๊ะ
คือ เทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่ระบบไสยศาสตร์เว้ยมันเป็นเทคโนโลยีมันต้องมีการเชื่อมโยงจุดใดจุดหนึ่งถ้าไม่มีเกิดการเชื่อมโยงเลยอ่ะแม่งไม่ใช่สะกดจิตมึงแล้วก็ให้มึงทำหรือว่า มึงมึงแม่งดูหนัง X-Men มากไปไปหามาอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำท่าปุ๊บแล้วก็กด
เป็นชาเซเวียไปแล้ว
เออมึงเป็นชาวเซอร์เวียมันทำไม่ได้มันต้องมีจุดเชื่อมโยงข้อมูลแล้วไอ้คราวที่แล้วนั่นน่ะก็ไม่มี
แล้วคราวนี้ก็ไม่มีเหรอ
คราวนี้มันมันมันจะบอกว่าโดนแฮ็กเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่
อืม
คิดว่ามันเป็นลูกเดียวเดี๋ยวอีกห้าวันนะเป็นลูกเดียวกันกับไอ้สรรพากรอ่ะคือทดสอบระบบเพราะว่าแม่งไม่รู้
ทดสอบระบบแหมทำเองใช่ครับ
มันไม่รู้จะอ้างอะไร
โอเคลุงมันจะทำอะไรไทยทักขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีนี่ไม่มีแบบว่าเอ้ยธนาคารนู้นทดลองตัดเงินแล้วมันตัดโดนเอ้ยแต่มันต้องเอาข้อมูลจากที่นี่ไปดิ
แม่ง ประเทศนี้แม่งไม่กล้ายอมรับความจริงว่าเออผิดพลาดแล้วจะปรับปรุงแม่งไม่มี
นี่นี่ได้เกิดว่าแล้วลุงลุงโดนบ้างไหม
ไม่
ttb ลุงอ่ะ
ไม่ ไม่มีกูไม่มีเงินเหลือใน ttb
ภูมิใจผมก็ไม่โดนลุงว่าเราก็เหมือนกัน
ใน ttb กูไม่มีเงินเหลือมันดูดกูไม่ได้นี่แหละคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของพวกเราไม่เหลือเงินให้มันดูดไอ้คอลเซ็นเตอร์มึงจะโทรมาตอนไหนก็โทรมาเหอะกูไม่มีอยากได้เลยมึงนั่นนะ
อ่า ภูมิใจจังเลยนะเรานะอ่าสรุปเรื่องเรื่องของเรื่องนี้ก็คือว่ามันมันเป็นไม่ได้สองประเด็นหนึ่งหนึ่งที่ลุงคิดเอาไว้ก็คือว่าทดสอบระบบ
คืออันดับแรกนะเวลาเราได้รับข้อมูลสื่อสารจากอินเทอร์เน็ตจาก Facebook จาก X อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ต้องคิดถึงหลักความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีจุดเชื่อมโยงข้อมูลจำไว้เลยจากสายชาร์จเราก็ตื่นตระหนกกันไปทีนึงแล้วแล้วมาเจอไอ้ call center เก่าแม่งบอกว่ามีข้อมูลไปมันดูดได้เลยที่มันโทรมาหาเราเนี่ยมันต้องโทรมาหาเราเพื่อจะให้เราเนี่ยบอกอะไรมันไปเพราะฉะนั้นไอ้ที่ธนาคารขายไปนั่นอันนั้นก็แค่ข้อมูลขั้นต้นที่เหลือเราจะไปเผลอพูดกับมันแล้วก็เผลอบอกมันเพราะฉะนั้นใครโทรมาเบอร์แปลกเราก็ห้ามไม่ต้องรับแม่งเลย
อ้าวแล้วเกิดเขาบอกว่าฮัลโหลลุงศักดิ์นี่นิดนะนิดไหนนิดไงนิดเพื่อนตอนปหนึ่งไง
ไปไอ้นี่มุก call center นะเพื่อนทนพรปหนึ่ง
เออ
อ้าวถ้ากับว่าอย่างที่บอกไงอย่าไปตื่นตระหนกอะไรมากเกินไปแล้วก็อย่าไปประมาทเลินเล่อ
ลุงลุงผมถามอ่ะเนื้อเรื่องเนี่ยผมหมายถึงว่าเราสรุปได้สองทางก็คือว่าหนึ่งทดสอบระบบใช่ไหม
อ่า หนึ่งทดสอบระบบ
อ่า
อ่าแล้วอีกทางหนึ่งอ่ะ
แล้วสองอ่ะ อ่าทางหนึ่งนี่ก็คือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะมีพนักงานที่เขาที่เขาบอกกันนะต้องตรวจสอบกับพนักงานมีการฉ้อฉลอะไรข้างในนั่นน่ะ
ก็อาจจะเป็นพนักงานมันแอบแอบดูดดูดเงินไปแต่คราวเนี้ยเครื่องเครื่องที่มันเอามาดูดอะแม่งเสือกเผลอกดรัวถ้ามันดูดทีละตุ๊ดทีละตุ๊ดวันละสามสิบสามบาทนะแม่งดูดไปตั้งนานบางคนเพลินไม่รู้ตัว
อ่ะแล้วก็หัวข้อที่สามที่เราคุยกันเมื่อกี้มันเป็นการผิดพลาดของระบบที่ว่ามันทำเอ้ยมันก็ซ้ำกับอันที่หนึ่งใช่ไหมมันอันที่หนึ่งทดสอบอันที่สองเนี่ยมันเป็นไอ้พนักงานจัดการเองแล้วอันที่สามเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ว่าไอ้ช่องโหว่มันเกิดขึ้น
เออ เออ มันมีมันมีช่องโหว่ที่ที่ธนาคารรู้เนี่ยอันนี้เป็นคนนอกธนาคาร
อ่า
เป็นคนนอกธนาคารไม่อาจจะอยู่เซอร์เบียอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่า
อ่าแล้วประเทศไอ้ประเทศนั้นมันอาจจะไม่มีกฎหมายข้ามไอ้ตำรวจสากลอะไรอาจจะไม่มีกับเชื่อมโยงกับประเทศไทยมึงมันถึงกล้าทำ
อืม
เออ
ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะเนี่ย
เออลืมลืมนึกถึงข้อนี้ไปเพิ่งมานึกได้เมื่อกี้นี้มันอาจจะเป็นช่องโหว่ถ้ากับว่ามีอยู่ประมาณสามช่อง
<laughs> ลุงลุงไปไกลมากหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าเอ้ยตำรวจ
เฮ้ยไม่ได้หรอกสมัยเนี้ยแม่งต้องมีอะไรแปลกๆมึงไม่เห็นเหรอ
<laughs>
ใช่ไหมเออคนที่บอกว่าเจ็บปางตายแม่งออกมายิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะหันซ้ายหันขวาได้
เอ๊ะลุงลุงจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้ลุง
เฟือกเคี้ยไม่รู้หันคอได้รอบเลยเข้าเฟือกคอสัตว์
แหมนิดหน่อยนะลุงโอเค
เออแล้วแบบแขนซ้นใส่ไม่ไม่ใส่ล็อกนิ้วล็อกอะไรใส่หลวมๆไม่ใส่
มันมันเป็นพ็อปเข้าใจไหมก็รู้กันอยู่เราก็รู้กันหมดนั่นแหละ
เออ ที่นี่คือประเทศไทยอะไรที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ทุกคนโปรดใช้ชีวิตใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตอย่างมีสติตื่นขึ้นมาจะเจอคอลเซ็นเตอร์เพื่อนที่ดีของเราเขาคือมิตรที่จะคอยมาติดต่อหาเราตลอดทั้งวันอย่าเผลอรับอะไรง่ายๆแล้วก็อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ
ไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสิ่งมหัศจรรย์เยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่เออขนาดทุจริตระดับประเทศคุกสักวันหนึ่งก็ยังไม่ติดเลยเขายังกลับมาบ้านนอนสบายอันนี้แหละคือซอฟต์พาวเวอร์
ว่ากันไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เพราะถ้าเกิดไม่จบแต่เพียงเท่านี้เราอาจจะไม่มีเซน
เดี๋ยวมันจะต่อไปเรื่อยๆ
โอเคโอเคนะสรุปแล้วใครโดน
นะถ้าใครชอบชอบไอการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันแบบมั่วมั่วซั่วซั่วเอ้ยไม่ใช่อย่างสนุกสนานนะกด Subscribe ไว้แล้วนานๆเข้าใครเป็นแฟนขาประจำมาโพสต์มาคอมเมนต์บ่อยๆเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ไอเราต้องมีหยอดติงหยอดติงไว้เราอย่างเงี้ยเราต้องหยอดติงหยอด
ลุงทำเป็นเหมือนในคลิปต่างๆที่เราเห็นเลยนะไปแบบปริ้นรายชื่อมาแล้วก็โยนเงินไป
เออถ้าใครมาคอมเมนต์บ่อยๆเราก็ต้องมีรางวัลปลอบใจให้เขาแบบเออเป็นเพื่อนกันหนุกหนานต้องติดสินบนผู้ชม
แหมนี่ทำเป็นประเทศไทยไปได้ว่ากันไปนู่นโอเคผมอ่าโอเคนะทุกคนนะอย่าลืมนะใครโดนเอ่อเอาเงินไป
เอาจบสักที
สามสิบสามจุดสองแปด อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าโดนไปกี่รอบนะบางทีเราก็อยากรู้
เดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะจ่ายให้เหรอ
ไม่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 จ่ายโอเคโอเคเราต้องจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวมากกว่านี้โอเคครับผมสวัสดีครับ
กี่นาที